สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ ลูกค้าคะวันนี้นะคะจะพามาดูเครื่องชั่งพร้อมคัด แยกข้าวเปลือกนะคะ ซึ่งนี้ก็จะเป็น ISEKI รุ่น LT ยี่สิบ นะ สภาพรอบๆตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้จะสามารถชั่งเริ่มที่ ห้า กิโลนะคะ สูงสุดได้ที่ สามสิบเก้า เป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ แต่ว่าทางร้านก็จะแถมหม้อแปลงไฟให้อยู่แล้วเนาะ นั่นนี้ก็จะเป็นปุ่ม control นะคะ ตั้งค่าต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวเครื่องกัน ช่องใส่ข้าวนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เรา คัดแล้วนะคะ ด้านนี้จะเป็นพวก เมล็ดข้าวลีบดอกหญ้า เศษหินนะคะ ซึ่งมีลูกค้าหลายๆคนถามเข้ามานะคะว่าสามารถคัดแยกหินได้ไหม คือตัวนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เราตั้งไว้ที่ ห้า กิโลนะคะ ก็คือเครื่องฟ้องแล้วว่าครบ ห้า กิโลแล้ว นะคะ ลูกค้าที่ท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ